สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับวันนี้ผมมีของแรงนะครับมาเปิดแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับทำไมถึงบอกว่าเป็นของแรงนะนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนะพิมพ์ใหญ่นะของหลวงพ่อเสน่ห์นะครับกตปุญโญวัดพันศรีตำบลท่าโพอำเภอหนองคายอย่างจังหวัดอุทัยธานีครับเมื่อประมาณ หนึ่งเดือนที่แล้วนะครับผมได้เอาพระสมเด็จเกศชโยนะรุ่นแรกนะของหลวงพ่อเสน่ห์มาเปิดแบ่งปันนะซึ่งเป็นงานกระดูกช้างแกะนะครับเอามาแบ่งปันนะฮะหนึ่งร้อยองค์ไม่พอกันนะเปิดสั่งจองเพียงหนึ่งชั่วโมงยอดจองเต็มเร็วมากนะครับและรุ่นนั้นทำให้ผมโดนลูกค้าด่าเละเลยนะเพราะว่าลูกค้าผมจองไม่ทันกันเยอะเลยนะครับวันนี้ผมมีรุ่นที่สองนะซึ่งเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกด้วยนะคือเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์นิยมนะครับนะถ้าเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับของสมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยนะฮะเป็นองค์ที่แท้ทันสมเด็จโตเนี่ย องค์นี้จะเอาราคาประมาณสามสิบล้านบาทนะครับแต่องค์ที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอมือถือนี้นะคือของหลวงพ่อเสน่ห์นะครับนะราคาแค่สามร้อยบาทนะครับวัตถุประสงค์ก็ดีนะครับนะร่วมถวายปัจจัยนะให้ที่วัดพันศรีนะร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์นะฮะเสนาสนะนะและถาวรวัตถุนะครับภายในวัดพันศรีนะวัตถุประสงค์ดีและวันนี้ผมได้มาแบ่งปันด้วยกันนะก็คือจะเป็นรายการที่หกนะคือสมเด็จวัดระฆังนะเป็นองค์ปัดทองสวยมากๆนะครับจำนวนการจัดสร้างถือว่าน้อยที่สุดนะน้อยมากๆนะฮะเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์ฟังไม่ผิดนะครับสร้างเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะฮะคนในกลุ่มหลวงพ่อเสน่ห์นะครับมีประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะฮะท่านคิดดูว่าพระสร้างแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะฮะจะพอกันไหมนะหลังจากนะครับเมื่อเช้านะครับนะผมโพสต์รูปไปนะตอนนี้มีคนทักเข้ามาสั่งจองกันเยอะมากนะครับจนเขียนไม่ทันเลยทั้งวันวันนี้นะผมจึงตัดสินใจนะมาทำคลิปลงให้ลูกค้าทุกท่านก่อนเผื่อว่าสำหรับลูกค้าคนไหนที่ยังไม่ได้เห็นโพสต์รูปภาพของผมเดี๋ยวจะไม่ได้จองกันเดี๋ยวก็จะโทรมาด่าผมอีกว่าจองไม่ทันนะครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะอย่าคิดเยอะ นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะเป็นงานกระดูกช้างแกะรุ่นแรกนะสร้างน้อยนะฮะเพียงนะฮะสองร้อยเก้าสิบเก้าลังนะเป็นของหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีนะนี่คือเป็นงานกระดูกช้างแกะนะครับนะสำหรับกระดูกช้างนะครับมีความเชื่อนะมานับพันปีนะครับของคนจีนนะครับเรื่องกระดูกช้างและงาช้างนะครับว่าช่วยปรับสมดุลของร่างกายนะได้ยอดเยี่ยมนะฮะมีพลังเย็นนะมีพลังช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลนะให้ออกจากตัวเรานะ ช่วยในการปรับสมดุลของร่างกายนะจึงเป็นยอดของมหาบำบัดนะสำหรับชาวจีนนะ และยังใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภนะเสริมอำนาจวาสนาให้สูงส่งใหญ่โตนะฮะป้องกันสิ่งอัปมงคลนะครับเสนียดจันไรทั้งหลายนะควรค่าแก่การเสาะแสวงหาไว้บูชานะอย่างยิ่งนะครับและเมื่อนะครับนำกระดูกช้างนะครับมาแกะเป็นองค์พระด้วยแล้วเนี่ยฮะ พุทธคุณนะอานุภาพนะจะยิ่ง คูณทวีสูงส่งยิ่งขึ้นนะใช้ได้ครอบจักรวาลนะเป็นมหาสิริมงคลนะเมตตามหาเสน่ห์มหาอำนาจนะทั้งยังช่วยเรื่องแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะขับไล่สิ่งไม่ดีพูดผีปีศาจไม่กล้ารังควานนะครับสำหรับผู้ที่บูชานะครับก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสืบไปนะครับ เรามาดูลักษณะขององค์พระกันสักหน่อยนะครับนะก็จะเป็นพระสมเด็จนะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะของหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีนะครับถ้าเป็นของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะที่แท้ทันนะปัจจุบันราคาเช่าหาประมาณสามสิบล้านบาทนะส่วนองค์ที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้นะในมือถือในจอมือถือของท่านนี้คือพระสมเด็จวัดระฆังนะของหลวงพ่อเสน่ห์นะครับพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อเสน่ห์สร้างเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์ในโลกเท่านั้นนะครับราคาเช่าบูชาเพียงองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับนะนะถ้าเป็นพุทธคุณนะถ้าพูดถึงพุทธคุณของพระสมเด็จนี่นะครับเรียกได้ว่า พุทธคุณครอบจักรวาลนะทั้งเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายดีโชคลาภวาสนาบารมีนะทั้งยังแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะและยังขับไล่สิ่งไม่ดีได้ด้วยนะฮะคุณไสยมนต์ดำต่างๆพูดผีปีศาจมิกล้าก้ำกลายนะเพราะว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านก็ตามตำนานนะเขากล่าวไว้ว่าท่านคือผู้ที่ปราบแม่นาคพระโขนงนะครับสำหรับพระสมเด็จเนี่ยบอกได้เลยว่านี่คือราชาของพระเครื่องนะครับและของหลวงพ่อเสน่ห์เนี่ยฮะสร้างน้อยมากๆนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับนะตอนนี้มียอดสั่งจองเข้ามาเยอะมากลูกค้านะครับนะส่วนด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะมีชื่อหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อเสน่ห์กตปุญโญนะครับวัดพันศรีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสมเด็จวัดระฆังนะแล้วก็ถัดขึ้นไปด้านบนนะก็จะเป็นยันครูนะก็คือยันหน้าหัวซ่อนนะซึ่งมีพุทธคุณครอบจักรวาลนะโดดเด่นในทางล่องหนหายตัวนะครับโดยจะมีคาถากำกับว่านะครับณซ่อนหัวหายตัวณบัดนี้นะครับยันตัวนี้นะครับเป็นยันประจำตัวนะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะซึ่งท่านได้รับการถ่ายทอดนะมาจากพระอาจารย์ของท่านนะก็คือหลวงพ่อพิงวัดหาดสูงนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์นะของหลวงพ่อเดิมนะฮะและหลวงพ่อพิงวัดหาดสูงนะฮะท่านก็ ได้รับถ่ายทอดนะครับมาจากพระอาจารย์ของท่านอีกทีนั่นก็คือหลวงปู่แจ้งวัดมะเดื่อแห่งจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็ตกทอดมาจนถึงหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีนะครับผมคิดว่านะครับหลังจากที่ผมนะได้ทำการลงคลิปนี้ไปใน YouTube นะผมคิดว่าคงไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะพระรุ่นนี้ยอดจองเต็มอย่างแน่นอนนะเพราะว่าคนสนใจกันเยอะนะครับซึ่งเป็นงานกระดูกช้างแก่ด้วยนะครับซึ่งเป็นงานที่หายากมากๆนะครับและสร้างน้อยด้วยครับ เพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับเป็นของหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีและเป็นรุ่นแรกด้วยนะครับนะเป็นงานปัดทองสวยๆเลยนะฮะวันนี้นะครับผมจะเปิดแบ่งปันนะครับให้ลูกค้าที่รักของผมทุกท่านนะครับในราคานะฮะร่วมบุญกันนะร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุนะภายในวัดพันศรีนะเปิดแบ่งปันเพียงองค์ละสามร้อยบาทนะครับเอาหนึ่งองค์มีค่าส่งห้าสิบบาท เอาสององค์นะครับมีค่าส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าท่านเอาสามองค์ขึ้นไปนะสามองค์เก้าร้อยบาทพร้อมโอนเงินผมจัดส่งฟรีนะใครจะเก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะครับพระจะปลุกเสกในวันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับอีกสองวันนะหลังจากผมลงคลิปนี้ไปนะก็คงเป็นเช้าวันที่สิบแปดนะคงเป็นเที่ยงคืนพอดีนะก็จะเหลือเวลาที่ที่พระจะปลุกเสกเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะฮะใครที่สนใจนะอยากจะติดต่อเช่าบูชานะก็เชิญได้เลยนะผมคิดว่านะครับคงไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะรุ่นนี้น่าจะยอดสั่งจองเต็มอย่างแน่นอนนะครับนะใครอยากจะติดต่อเช่าบูชานะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกนะของหลวงพ่อเสน่ห์กตปุญโญนะครับวัดพันศรีจังหวัดอุทัยธานีนะครับนะเปิดแบ่งปันเพียงองค์ละสามร้อยบาทนะเอาหนึ่งองค์สององค์ค่าส่งห้าสิบบาทเอาสามองค์เก้าร้อยบาทพร้อมโอนส่งฟรีแต่ถ้าท่านไม่กล้าโอนก็เก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะครับรับทราบกันทุกคนทุกท่านนะครับผมจะแจ้งนะครับรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชานะครับไว้ที่หน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับชื่อรุ่นเนื้อซีนเดิมนะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะฮะชื่อ ไอ ดี ไลน์ T เป็นภาษาอังกฤษนะครับ T U M T A M หกศูนย์สอง เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง ห้า เจ็ด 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 แปด นะท่านดูตามมุมให้ดีผมจะเขียนเบอร์โทรไว้ตามมุมจอนะท่านดูให้ดีนะครับมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ชื่อแฟนเพจ Facebook แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะสำหรับลูกค้าใหม่ก็สามารถติดต่อเข้ามาสั่งจองกันได้นะครับนะโอเคนะครับผมจะขออนุญาตลาไปกับพระสมเด็จรุ่นนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ